หวยออกวันเสาร์เลขนี้ออกบ่อย งวดนี้จัดไป งวดวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปนี้ป้าปักก็มีอีกหนึ่งแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนๆ สำหรับใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน นั่นคือหวยออกวันเสาร์เลขนี้ออกบ่อย ที่ป้าป๊ะได้ทำการย้อนหลังไป ยี่สิบ ปี ซึ่งงวดที่จะถึงนี้ สิบหก เมษายน สองห้าหกห้า ก็ตรงกับวันเสาร์พลาดไม่ได้เด็ดขาด เพราะจากผลงานที่ผ่านๆมา เลขออกบ่อยประจำวันต่างๆ ก็เคยให้เข้ามาแล้วหลายงวด เช่นงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า เลขออกบ่อยประจำวันจันทร์ เลขท้ายสองตัวที่เคยออกมาแล้วสองครั้ง เก้าห้า ก็ไปตรงกับตัวกลับของผลการออกรางวัลเลขสองตัวบน ห้าเก้า ส่วนงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า เลขออกบ่อยประจำวันพฤหัสบดี เลขท้ายสองตัวที่เคยออกมาแล้วสองครั้ง เจ็ดเก้า ก็ไปตรงกับตัวกลับของผลการออกรางวัลเลขสองตัวบน เก้าเจ็ด ถัดมางวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกห้า เลขออกบ่อยประจำวันอังคาร เลขท้ายสองตัวที่เคยออก ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ก็ไปตรงกับผลการออกรางวัลเลขสองตัวบน ศูนย์ห้า ส่วนงวดล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกห้า เลขออกบ่อยประจำวันศุกร์ เลขท้ายสองตัวที่เคยออก ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็กลับมาออกอีกดังนั้นพลาดไม่ได้เด็ดขาดสำหรับเลขออกบ่อยประจำวัน เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่าเลขที่เคยออกในวันเสาร์และออกบ่อย จะมีเลขอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่เลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งหรือเลขสองตัวบน โดยเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกบ่อยคือ เจ็ดเจ็ด โดยออกซ้ำมาแล้วถึงห้าครั้งด้วยกัน ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออกซ้ำมาแล้วสี่ครั้งคือ ห้าสอง ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออกซ้ำมาแล้วสามครั้งได้แก่ หนึ่งศูนย์ ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออกซ้ำมาแล้วสองครั้งมีหลายชุดดังนี้ สองเจ็ด สองแปด สี่สาม สี่เก้า แปดห้า ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออกแต่ออกเป็นเลขเบิ้ลได้แก่ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ หกหก แปดแปด ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออกแต่ออกสลับตำแหน่งกันมีดังนี้ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ สองสี่ สี่สอง สี่แปด แปดสี่ ห้าหก หกห้า ถัดมาก็จะเป็นเลขท้ายสองตัว โดยเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกบ่อยคือ เก้าสอง โดยออกซ้ำมาแล้วถึงสามครั้งด้วยกัน ส่วนเลขท้ายสองตัวที่เคยออกซ้ำมาแล้วสองครั้งมีหลายชุดดังนี้ ศูนย์เจ็ เจ็ด สองหก สามแปด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่หก ห้าห้า หกเจ็ด แปดศูนย์ เก้าห้า ส่วนเลขท้ายสองตัวที่เคยออกแต่ออกเป็นเลขเบิ้ลได้แก่ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สามสาม ส่วนเลขท้ายสองตัวที่เคยออกแต่ออกสลับตำแหน่งกันมีดังนี้ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง สามห้า ห้าสาม สี่ห้า ห้าสี่ ห้าหก หกห้า แปดเก้า เก้าแปด ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เลขที่เคยออกมาแล้วในวันเสาร์ของงวดก่อนๆ ไม่แน่ว่างวดที่จะถึงนี้ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกห้า อาจจะกลับมาออกซ้ำอีกก็ได้ ก็เป็นอีกแนวทางที่ป้าป๊ะสรรหามาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ